เรื่องราวของอำแดงอยู่หรือว่าอียู เป็นเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้นจริงในสมัยรัชกาลที่ห้าเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องที่แปดเปื้อนไปด้วยข่าวโลกีและความอำมหิตของสตรีที่ชื่อว่าอำแดงอยู่ มาฟังเรื่องราวความอำมหิตของสตรีนางนี้กันค่ะ อำแดงอยู่หรือว่าอียูที่พูดถึงไม่ใช่หญิงสาวชาวบ้านไม่มีหัวนอนปลายเท้าค่ะ นางเป็นธิดาของจินเอี่ยมและอำแดงพุ่ม ซึ่งยายและอำแดงพุ่มผู้เป็นแม่ของนางเป็นชาวห้องเครื่องเสวยในพระบรมราชวัง เมื่อนางโตเป็นสาวก็เจริญรอยตามแม่กับยายไปเป็นชาวห้องเครื่องในสังกัดท้าวพิพัฒน์โอชาหรือว่าคุณท้าวอิ่ม ผู้ดูแลห้องเครื่องเสวยของสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดี พอนางอายุเริ่มสิบเจ็ดปี เส้นทางโลกีของนางก็เริ่มขึ้น เมื่อนางไปพบรักกับหม่อมราชวงศ์สิริ จนตกร่องปล่องชิ้นได้หม่อมราชวงศ์สิริเป็นผัวคนแรก ชรอยอำแดงอยู่จะเป็นสตรีหัวดื้อปากไวใจเด็ดไม่อยู่ในโอวาทของผัวกระมัง เพราะอยู่กันไม่นานก็มีปากเสียงทะเลาะกับคุณชายสิริอย่างรุนแรงจนกระทั่งแยกทางกัน แล้วอีอยู่ก็ออกจากบ้านผัวไปอยู่กับคุณท้าวอิ่มพึ่งบารมีสมเด็จพระนางเจ้าสมนัสในพระบรมมหาราชวังตามเดิม และนี่ก็คือผัวคนแรกของนางค่ะ ครั้นอยู่ในวังหลวงได้สักระยะ ดวงภรรยาข้าราชการของนางก็โคจรมาหานางโดยมิทันตั้งตัวอีกครั้ง นางได้ไปพบรักกับหลวงแผลงสถาน ซึ่งมีหน้าที่กำกับพนักงานห้องเครื่องเสวยในพระราชวังบวรสถานมงคลหรือเรียกว่าวังหน้า ในที่สุดความรักของนางก็สมหวังอีกครั้ง คุณหลวงกราบบังคมทูลสมเด็จพระนางเจ้าสมนัส ขออำแดงอยู่ให้ไปเป็นภรรยาตน สมเด็จท่านก็ทรงเมตตาจึงได้ประทานนางให้กับคุณหลวง หลังจากนั้นคุณหลวงก็พาอำแดงอยู่มาเป็นเมียเอกและเป็นใหญ่ในบ้าน บ้านของคุณหลวงที่ตั้งอยู่ริมคลองคูเมืองเดิมใกล้กับโรงไหม ซึ่งปัจจุบันก็คือบริเวณตรกโรงไหมติดกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหอศิลป์ถนนเจ้าฟ้าหรือโรงกษาปณ์เดิมนั่นเอง ชีวิตคู่ของทั้งสองดูราบรื่นด้วยดีในระยะแรกๆตามประสาข้าวใหม่ปลามัน อยู่กินกันมาจนนานนมก็มีบุตรด้วยกันถึงสามคนเป็นชายสองเป็นหญิงหนึ่ง แต่ทว่าดวงคุณหลวงไม่ดีลูกทั้งสามคนได้ตายตั้งแต่ยังเล็ก เมื่อวันเวลาผ่านไป อำแดงกับคุณหลวงผู้มีชีวิตที่เหี่ยวแห้ง ไม่มีบุตรไม่มีธิดาเอาไว้เชยชม อยู่กินด้วยกันมาจนยี่สิบปี ชนิดที่ว่าข้าวที่พอเคี้ยวแล้วก็อยากจะคาย ปลาที่เคยใหม่พอกินแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับปลาตากแห้งค้างปี ความรู้สึกของทั้งสองก็จะประมาณนี้ แต่พออยู่กันไปกันมา ในที่สุดดวงคุณนายก็โคจรมาบรรจบกับนาง เมื่อคุณหลวงแผลงสถานได้เลื่อนยศเป็นพระยาบรรลือสิงหนาถ แต่ก็ยังคงสนองพระเดชพระคุณอยู่ในพระบวรราชวังอยู่เหมือนเดิม ส่วนอำแดงอยู่จึงจับพลัดจับผลูได้เป็นคุณนายอยู่กลายเป็นคุณนายบ่าวตั้งผู้เลอเลิศ perfect คุณนายมีชีวิตที่สบายมากขึ้น มีบ่าวทาสมีบริวารไว้ใช้สอยมากมาย ทำให้ชีวิตของคุณนายกระชุ่มกระชวยขึ้นอักโข และเมื่อนางมีชีวิตที่สบายขึ้นกว่าเดิมอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่ได้ทำอะไรแน่นอน ดังนั้นต่อมความต้องการทางเพศของนางก็เริ่มฟื้นขึ้นมา แต่ทว่าคุณพระบรรลือผู้เป็นสามี ไม่สามารถตอบสนองนางได้ในเรื่องนี้ เพราะเมื่อคุณพระบรรลือได้เลื่อนยศ คุณพระก็มีแต่ภาระเพิ่มมากขึ้นจนไม่ค่อยจะมีเวลามาร่วมรักกับนาง และพอนานวันเข้านางก็รู้สึกหงอยเหงาอีกครั้ง ชีวิตของคุณนายที่สะดวกสบายนั่งอยู่บนเรือนคอยชี้นิ้วสั่งบ่าวไพร่ นั่นไม่ได้ตอบโจทย์ความสุขอันสูงสุดของนาง จนในที่สุดนางก็หันไปพึ่งสุรายาดองกลายเป็นคุณนายขี้เมาอยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็ไม่รู้ว่ายาดองตัวไหนที่มีสรรพคุณกระตุ้นต่อมกำหนัดของนาง เมื่อตัณหาราคะเข้าครอบงำแล้วคุณพระก็ไม่ค่อยว่างงาน คุณนายจึงเริ่มคิดแผนชั่วร้าย เริ่มสอดส่องมองหาข้าทาสบริวารชายทั้งแรกรุ่นและฉกรรจ์ ให้มาเป็นเซ็กทอยแก้ขัดแทนคุณพระบรรลือ สอดส่องหาไปมาอยู่พักหนึ่งก็ดันไปสบจริตกับไอ้ไฮทาสหนุ่มในเรือนของคุณนายอยู่ และตั้งแต่นั้นมาเมื่อคุณพระบรรลือติดราชการเท่านั้นแหละพอลับหลังคุณพระได้ไม่ทันธูปจะหมดดอก ไอ้ไฮก็ไปโยกย้ายส่ายสะโพกอยู่ที่หว่างขาของคุณนายเสียแล้ว เป็นเช่นนี้อยู่ถึงสองปี ความบัดสีเช่นนี้ใช่ว่าจะเป็นความลับได้นานค่ะข้าไทยทั้งหลายก็รู้เห็นเอาไปนินทากันสนุกปากแต่ก็หามีใครปากบอนไปบอกคุณพระบรรลือไม่ ด้วยเกรงว่าจะโดนคุณนายอยู่โบยตี ทั้งทั้งที่ที่คุณพระบรรลือไปสนองพระเดชพระคุณในวังหน้านั้นห่างจากเรือนคุณพระเพียงข้ามคลองเท่านั้นแต่ก็ไม่ได้รู้เรื่องราวว่าเมียของตนนั้นสวมเขาให้ แล้วก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอันใดไอ้ไหผู้นี้จึงเป็นที่ถูกกามจริตของคุณนายอยู่นัก หรืออาจเป็นเพราะไอ้ไหมีกระดองเลี่ยมทองกระมัง คุณนายจึงได้ให้ไอ้ไหสนองกามตัณหาตนเองอยู่เสมอ แต่ว่าไอ้ไหก็ใช่ย่อยค่ะ ของดีเลี่ยมทองของไอ้ไหใช่ว่าจะเป็นของคุณนายแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ด้วยความที่เป็นหนุ่มแน่นแก่นฉกรรจ์ไอ้ไหจึงเอาของดีไปให้อีกเลี้ยงซึ่งเป็นทาสในเรือนเดียวกันเชยชมอีกคน พอลับหลังคุณพระบรรลือไอ้ไหก็เริงรักกับคุณนาย แต่พอลับหลังคุณนายไอ้ไหก็ลงจากเรือนนายมาดึงรกดึงสากกับอีกเลี้ยงที่เรือนบ่าวจนหนำใจอีกเลี้ยง ดังนั้นคุณนายและอีกเลี้ยงจึงได้ผลัดกันใช้ไอ้ไหเพื่อสนองความต้องการของตัวเองนับตั้งแต่นั้นมาเป็นเวลาถึงสามเดือน ในเดือนแปดขึ้นห้าค่ำพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ดวงสวยก็โคจรมาหาคุณนายอยู่แบบตรงๆไม่มีโต๊ดค่ะ ความอับปรีของนางแพร่ไปถึงหูคุณพระบรรลือโดยบังเอิญ คุณพระจึงคิดซ้อนแผนคุณนาย เพื่อจะพิสูจน์ความจริงว่าคุณนายเล่นชู้ดังคำร่ำลือหรือไม่ และแล้วแผนการของคุณพระก็ได้เริ่มขึ้นตอนย่ำรุ่ง คุณพระได้จัดแจงแต่งตัวออกไปทำเครื่องเสวยเหมือนกับทุกๆวัน และพอคล้อยหลังคุณพระไม่ทันไร ไอหายก็โจรทะยานขึ้นมาบนเรือน หมายจะมาเล่นชักเกย่อกับคุณนายตามกิจวัตรทุกวัน ซึ่งเหตุการณ์ในช่วงนี้ได้มีบันทึกไว้จากสำนวนไต่สวนของตลาการบันทึกไว้ดังนี้ ไอไหกับอำแดงอยู่นอนพูดจาหยอกล้อกันอยู่ในห้องเรือนได้สักครู่ยังหาทันชำเรากันไม่ ทันใดนั้นคุณพระบรรลือก็กลับมาถึงเรือนเข้าไปหาคุณนายของคุณพระ แต่ประตูได้ลั่นกลอนเอาไว้เปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออก ด้วยใจอันชอกช้ำของคุณพระก็ได้ค่อยๆย่องไปที่ฝาเรือนส่องดูคุณนายอยู่ และเหมือนใครเอามีดมากรีดที่หัวใจ คุณพระเห็นเมียตนนอนอยู่กับไอ้ไฮจึงรู้สึกบันดาลโทสะตะโกนด่าทั้งสองเสียงดัง จนสุดท้ายคุณนายอยู่จำนนแก่หลักฐานจึงได้ยอมเปิดประตูออกมา และเหตุการณ์นี้สำนวนไต่สวนก็ได้บันทึกไว้ว่า พระบรรลือสิงหนาถเข้าไปในห้องได้แล้วก็เอาไม้ขันร่มฝรั่งตีอำแดงอยู่หนึ่งที จึงได้จับตัวไอ้ไฮลงไปที่พื้นดิน แล้วให้ไอ้เถืองยึดมือไอ้ถึกยึดเท้า ไอ้ไฮก็นอนคว่ำลงที่พื้นดินหน้าบันไดเรือน แล้วให้ไอ้เอี่ยมเอาไว้โบยหลังไอ้ไฮห้าสิบที ส่วนไอ้ถึกเอาโซ่ตรวนจำล่ามไอ้ไฮไว้ที่ครัวไฟห้าวัน ด้วยความที่เป็นพ่อพระมาโปรดเมีย คุณพระได้แต่ตีคุณนายอยู่ด้วยขันร่มฝรั่งทีเดียวเท่านั้นทั้งๆที่ควรจะโดนมากกว่านี้ แสดงให้เห็นถึงว่าคุณพระคงจะรักและเห็นใจเมียอยู่มาก และแล้วเรื่องนี้ก็เป็นอันจบลง แต่ถ้าว่ามันจบลงแค่คุณพระเท่านั้น มันไม่จบลงง่ายๆสำหรับคุณนายอยู่ที่ไม่รู้สำนึกความผิดและความน่าละอายใจนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดกลับบังเกิดความคลั่งแค้น เที่ยวหาตัวคนที่นำความไปฟ้องคุณพระมาลงโทษให้สาแก่ใจนาง และคนที่สวยที่สุดก็คืออีเกลี้ยงนั่นเองที่คุณนายอยู่ระแคะระคายสงสัยว่าเป็นชู้ของชู้ตนมาระยะหนึ่งแล้ว ดังนั้นอีเกลี้ยงจึงมีบทบาทในละครดราม่าเรื่องนี้ขึ้นมาทันที วันหนึ่งหลังจากที่คุณนายกระดกยาดองจนเมาได้ที่ คุณนายจึงเรียกอีเกลี้ยงขึ้นมาชำระความชี้หน้าด่าอีเกลี้ยงแล้วเค้นเอาความจริง ซึ่งคุณนายอยู่ก็ไม่ได้แน่ใจว่าอีเกลี้ยงรู้เห็นเป็นใจเรื่องนี้หรือไม่ แต่คุณนายกลับเค้นเอาความจากอีเกลี้ยงเสียงดังขึ้นมาว่า มึงเอาความไปฟ้องคุณพระหรือว่ากูเป็นชู้กับไอ้ไฮ ทางด้านอีเกลี้ยงก็ไม่ยอมรับผิด นั่นยิ่งทำให้คุณนายโมโหโกรธามากขึ้น พลางขวาด้วนฟืนไม้แสมที่อยู่ใกล้กับมือกระหน่ำฟาดอีเกลี้ยงไปสิบกว่าทีจนอีเกลี้ยงน่วมระทดระถวยไปด้วยฤทธิ์ดุ้นแสม อีเกลี้ยงเกิดความผูกพยาบาทคุณนายอยู่ที่ฟาดตนด้วยดุ้นแสมน่วมไปทั้งตัว พอตกกลางคืนเท่านั้นแหละค่ะ อีเกลี้ยงก็ย่องไปที่ระเบียงครัว อันเป็นที่ที่ไอ้ไฮถูกล่ามโซ่อยู่ เมื่ออีเกลี้ยงโดนดุ้นแสมช้ำทั้งกายทั้งใจ อีเกลี้ยงจึงรู้สึกคันมือขึ้นมา เข้าหาไอ้ไฮแล้วล้วงเข้าไปในผ้านุ่งพร้อมกับบีบดุ้นของไอ้ไฮอย่างเต็มแรงจนไอ้ไฮนั้นตกใจตื่นและจุกจนตาลาย นั่นเป็นอันสาแก่ใจอีเกลี้ยงก็คราวนี้ เรื่องราวยิ่งดุเด็ดเผ็ดมันขึ้นมาอีกค่ะ เมื่อไอ้ไฮตัวดีไปออดอ้อนทำสำออยให้คุณนายนั้นสงสาร ว่าอีเกลี้ยงมาทำร้ายของรักของหวงของตน เมื่ออีคุณนายได้ฟังก็โกรธอีเกลี้ยงเป็นฟืนเป็นไฟ พร้อมกับจิกหัวอีเกลี้ยงมาชำระความอีกรอบ ฝ่ายอีเกลี้ยงเองก็แสบพอตัว ยังทำท่ากวนบาทาอีคุณนายพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า อีฉันไม่ได้ทำร้ายของที่คุณนายใช้ร่วมอยู่กับอีฉันดอกเจ้าค่ะ เมื่อพูดจบเพียงเท่านั้น ก็ถึงแก่ความซวยซ้อนของอีเกลี้ยงอีกครั้ง โดนดุ้นแสมฟาดไปไม่ทันไร ต้องมาโดนดุ้นใหม่ให้ระอาอีกรอบ ด้วยแรงหึงของอีคุณนาย จึงตวาดเรียกทาสที่ชื่อว่าไอฮาน ให้เอาตรวนมาล่ามอีเกลี้ยงไว้ แล้วอีคุณนายก็กระหน่ำฟาดอีเกลี้ยง ด้วยดุ้นไม้ไผ่ไป สี่ถึงห้า ทีจนสาแก่ใจ พอนึกแค้นอีเกลี้ยงขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ ก็เอาดุ้นไม้ไผ่กระหน่ำฟาดอีเกลี้ยงซ้ำๆอยู่เช่นนั้น จนอีเกลี้ยงแทบจะตายคาตรวน แค่นี้ดูเหมือนจะแซบแล้วใช่ไหมคะ แต่เหตุการณ์ต่อไปนี้แซบกว่าอีก ซึ่งสำนวนไต่สวนได้บันทึกไว้ว่า ครั้นณวันเดือนเก้าขึ้นสี่ค่ำ ปีมะเสงตรีศก เวลาเช้าประมาณโมงเศษ พระบรรลือสิงหนาถเข้าไปรับราชการในพระราชวังบวร อำแดงอยู่ได้ไขกุญแจที่ข้อเท้าของอีเกลี้ยง แล้วเอาตัวอีเกลี้ยงมาที่ชานเรือน อำแดงอยู่เมาสุรา จึงเอาไม้แสมรอน ตีอีเกลี้ยงประมาณ ห้าถึงหก ที และในวันเดียวกันเวลาบ่ายโมงเศษ อำแดงอยู่ได้ใช้อีเกลี้ยงหุงข้าวอยู่ในครัวไฟ แล้วจึงตามอีเกลี้ยงเข้าไปในครัว เมื่ออำแดงอยู่เห็นอีเกลี้ยงนั่งยองๆหุงข้าวอยู่ จึงได้เอาเท้าถีบอีเกลี้ยงล้มนอนตะแคงลง หลังจากนั้นก็กระชากผ้าถุงอีเกลี้ยงออก แล้วอำแดงอยู่เอาไม้แสมที่เตาหุงข้าวที่ติดไฟอยู่นั้นตำที่ทวารเบาอีเกลี้ยง สองถึงสาม ที ถึงตอนนี้ทุกคนคงจะสงสารอีเกลี้ยง ที่โดนฟาดด้วยดุ้นแสมดุ้นไม้ไผ่ยังไม่พอ ยังโดนเอาดุ้นฟืนที่ติดไฟแดงๆ กระทุ้งเข้าไปที่โยนีอีกสามที นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเจ็บแสบทรมานแค่ไหน เคราะห์ของอีเกลี้ยงยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ พอตอนสี่โมงเย็น หลังจากที่อีคุณนายอยู่กระดกสุรายาดอง และกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจอีคุณนายอีก เกิดแค้นอีเกลี้ยงขึ้นมาอีกรอบ อีเกลี้ยงนี่ก็ซวยซ้ำซวยซ้อนค่ะ เสือกเดินขวางหูขวางตาอยู่ชานเรือนพอดี อีคุณนายเห็นดังนั้นก็รีบตวาดเรียกไอ้ฮานทาสรับใช้คนเดิม แต่คราวนี้มาพร้อมกับไอ้สดและอีเทียน ทาสในเรือนเดียวกัน ให้มาช่วยกันยึดมืออีเกลี้ยงไว้คนละข้าง ให้อีเกลี้ยงนั้นนอนหงาย อีเกลี้ยงโดนดุ้นฟืนติดไฟทิ่มโยนีมาแล้ว ก็รู้สึกกลัวลนลานดิ้นรนสุดชีวิต อีคุณนายอยู่ก็เลยให้อีเทียน นั่งทับขาอีเกลี้ยงเอาไว้ไม่ให้ขยับ ด้วยความวิปริตผิดมนุษย์ หรืออะไรก็สุดแต่จะคิดค่ะ อีคุณนายหมายจะเล่นงานอีเกลี้ยงที่โยนีอีกครั้ง จึงได้เอามือไปแก้ปมผ้าถุงของอีเกลี้ยง อีเกลี้ยงผู้น่าเวทนา ทั้งร้องทั้งดิ้นพล่าน เพราะกลัวจะโดนอะไรมาทิ่มอีก และเมื่ออีคุณนายเห็นอีเกลี้ยงดิ้นพล่าน จึงสั่งให้ไอหานส่งดุ้นฟืนแสมมาให้ตน พออีเกลี้ยงเห็นดุ้นแสมมาหึมาเท่านั้นแหละค่ะ จึงจำยอมให้อีคุณนายอยู่แก้ผ้าถุง คุณนายอยู่ถกผ้าถุงอีเกลี้ยงส่งให้ไอหาน ไอหานเองก็อยากจะเอาใจนาย จึงโยนผ้าถุงอีเกลี้ยงลงใต้ถุนเรือน และเหตุการณ์ต่อไปนี้ต้องเรียกว่าแซบแบบระยะเผาขนเลยล่ะค่ะ ในคำไต่สวนได้บันทึกไว้ว่า อำแดงอยู่ให้ไอหานหยิบไม้ขีดไฟในครัวไฟมาส่งให้ แล้วก็ขีดไฟเผาขนที่ลับอีเกลี้ยง สิ้นไม้ขีดไฟไปประมาณแปดอันเก้าอัน แล้วให้ไอหานเอาโซ่ล่ามเท้าอีเกลี้ยงไว้สองวัน คราวนี้ความยุติธรรมกำลังจะเข้าข้างอีเกลี้ยงค่ะ เมื่ออำแดงติ้นแม่เลี้ยงของอีเกลี้ยงมาเยี่ยมอีเกลี้ยง พอมาพบสารรูปของอีเกลี้ยงเข้าอำแดงติ้นถึงกับตกใจ เพราะสภาพของอีเกลี้ยงเหมือนเดนมนุษย์ที่ถูกล่ามโซ่ และเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำห่อเลือดไปทั่วสะพางกาย อำแดงติ้นจึงถามอีเกลี้ยงว่า เจ้าไปทำอะไรผิดมาหรือ เขาถึงได้ลงทัณฑ์ถึงเพียงนี้ อีเกลี้ยงในตอนนั้นก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะตอบอะไรอำแดงติ้นได้ จนกระทั่งอีคุณนายอยู่ได้เจอกับอำแดงติ้น อำแดงติ้นจึงได้ไต่ถาม แต่อีคุณนายอยู่ก็ปัดความบอกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของมึง มึงอย่าเข้ามายุ่ง อำแดงติ้นได้ยินดังนั้นก็ไม่ลดความพยายาม จึงได้ถามไปว่าจะเอาเงินสักเท่าไหร่ เป็นค่าไถ่ตัวอีเกลี้ยงลูกเลี้ยงของตน จะได้ไปหามาให้ อีคุณนายอยู่หวังจะทรมานอีเกลี้ยงต่อไป จึงได้แต่ปฏิเสธ แล้วด่าทออำแดงติ้นต่างๆนานา ด้วยความสงสารลูก แม้จะเป็นเพียงลูกเลี้ยงที่ตนไม่ได้อุ้มท้องมา อำแดงติ้นจึงได้ไปฟ้องพระยาบรรลือที่รับราชการอยู่ในวัง ไม่รู้ว่าด้วยความหลงเมียหัวปักหัวปำหรือว่าอะไรก็ไม่ทราบได้ พระยาบรรลือถึงบอกกับอำแดงติ้นว่าตนกำลังติดงานอยู่ ให้อำแดงติ้นกลับไปก่อน เดี๋ยวเสร็จงานแล้วจะรีบกลับไปชำระความให้ แต่กว่าพระยาบรรลือจะกลับไปชำระความ อีเกลี้ยงก็ถึงแก่การมรณาซะแล้ว ซึ่งคำไต่สวนในบันทึกเหตุการณ์ได้บันทึกไว้ว่า ครั้นณวันจันทร์เดือนเก้าขึ้นหกค่ำปีมะเสงตรีศก เวลาเช้าสองโมงเศษ อำแดงอยู่ได้ให้อีเกลี้ยงลงไปอาบน้ำที่วางพื้นดินหน้าบันได อำแดงอยู่เอาเท้าถีบอีเกลี้ยงพลัดตกลงบันได ลงไปถูกศิลาปูนพื้นดินหน้าบันได หน้าคว่ำลงกับศิลาแขนซ้ายอีเกลี้ยงหัก ทันใดนั้นอำแดงอยู่ก็ให้ไอหานกับไอสดอีเทียนจับข้อมือซ้ายขวาของอีเกลี้ยงฉุดลากขึ้นไปบนชานเรือน พอเวลาเช้าประมาณสามโมงเศษอีเกลี้ยงทาสค่าตัวเงินสามช่างอายุห้าสิบแปดปี ทนเจ็บบาดแผลไม่ได้จึงขาดใจตาย ความอำมหิตของอีคุณนายอยู่ยังไม่จบแค่นี้ค่ะ เมื่อรู้ว่าอีเกลี้ยงตายโหงตายหาไปแล้ว ก็กำชับกับบ่าวไพร่ไม่ให้แพร่งพรายเรื่องของอีเกลี้ยงว่าอีเกลี้ยงนั้นตายอย่างไร แล้วสั่งให้ไอ้อัดไอ้ถึกอีแซมพาไม้ไผ่ทำเฟือกห่อศพอีเกลี้ยงใส่ในเรือพายไว้ใต้ถุนเรือน แล้วให้ไอ้ห่านตัวดีไปบอกความแก่พระยาบรรลือในวังหน้าว่าอีเกลี้ยงเป็นไข้ปัจจุบันตาย คุณพระผู้โง่เขลาจึงได้รีบกลับมาที่บ้าน แล้วให้อีบัวไปตามไอ้เอี่ยมไอ้เทืองไอ้ลาและไอ้เยื้อที่คลองสวนหมูมาให้ทาสทั้งสี่คนนี้เอาศพอีเกลี้ยงไปจัดการฝัง สั่งความเสร็จคุณพระก็กลับไปสนองราชการต่อ โดยยังไม่ทันเห็นหรือไม่สงสัยในการตายของอีเกลี้ยงเลยสักนิด ทาสทั้งสี่เอาศพอีเกลี้ยงลงเรือไปที่วัดสามจีนบริเวณปากคลองบางลำพู โกหกสัปเหร่อว่าศพของอีเกลี้ยงตายด้วยโรคไข้ปัจจุบัน ตามธรรมเนียมแล้วสัปเหร่อจะต้องชันสูตรศพและให้แก้เฝือกดูศพก่อนจึงจะรับจัดการศพให้ ไอเอี่ยมทาสผู้รับกรรมนี้ก็อึกอักไม่ยอมให้สัปเหร่อแก้เฝือกดูศพอีเกลี้ยง ซ้ำปดแก่สัปเหร่อต่อไปอีกว่า อีเกลี้ยงเป็นยวนเข้ารีดนะแก้เฝือกดูศพไม่ได้หรอก เมื่อไม่ต้องตามขนบธรรมเนียมของสัปเหร่อ สัปเหร่อจึงปฏิเสธที่จะทำศพอีเกลี้ยง บอกว่าถ้าไม่ให้ดูศพก็ฝังศพไม่ได้ ดังนั้นทาสทั้งสี่จึงต้องเอาศพของอีเกลี้ยงลงเรือไปขึ้นฝั่งที่วัดดุสิตดารามแต่ก็ยังเจออุปสรรคแบบเดียวกันอีก ศพของอีเกลี้ยงจึงลอยเรือเท้งเต้งอยู่อย่างนั้น เมื่อไม่ได้ความไอเอี่ยมจึงหวาดไอเยื้อให้ข้ามฟากมาหาพระบรรลือที่วังหน้าแล้วก็บอกปัญหาในการฝังศพของอีเกลี้ยง ทางด้านพระยาบรรลือเองก็ยังงมโคงอยู่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย จึงได้ส่งขุนวิเศษสังหารปลักไปกับไอเยื้อเพื่อจะให้แก้ศพของอีเกลี้ยงดู ซึ่งก็พบว่าสภาพศพนั้นยับเยินน่าเวทนายิ่งนัก แต่ก็นับว่าโชคยังเข้าข้างอีเกลี้ยงอยู่ เพราะตั้งแต่ทาสทั้งสี่เอาศพอีเกลี้ยงลงเรือ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบกที่วัดนั้นวัดนี้ ล้วนอยู่ในการสังเกตการของนายหนูซึ่งเป็นพลเมืองดี ที่เห็นว่ามันไม่ชอบมาพากลอยู่ เพราะเอาศพไปวัดไหนเขาก็ไม่รับฝัง รุ่งขึ้นนายหนูจึงนำความผิดสังเกตนี้ไปแจ้งแก่ขุนวารินสัญจรซึ่งเป็นนายตำรวจท้องที่ ศพอีกเลี้ยงจึงได้รับการชันสูตรและมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ มีแผลที่กลางกระหม่อมยุบโตกว้างสองนิ้วหนึ่งแห่ง หน้าบวมช้ำดำเขียวเต็มหน้าหนึ่งแห่ง หูข้างซ้ายช้ำบวมโลหิตไหลออกมาจากหูคราบเลือดยังติดอยู่หนึ่งแห่ง ต้นแขนริมศอกขวาบวมช้ำกระดูกหักหนึ่งแห่ง ต้นแขนซ้ายบวมช้ำกระดูกหักหนึ่งแห่ง อกบวมช้ำโตกลมนิ้วหนึ่ง สะโพกข้างขวาบวมช้ำดำเขียวเต็มทั้งสะโพกแห่งหนึ่ง เป็นรอยตีด้วยไม้เจ็ดแห่งรวมทั้งหมดเจ็ดแผล ถ้าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการตายของอีเกลี้ยงถูกตุลาการเรียกตัวไปสอบสวนในศาล โดยได้มีนายหนูพลเมืองดีเป็นโจทก์ซึ่งทุกคนก็ให้การสารภาพตามความจริง ตุลาการเห็นว่าคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญมีความเหี้ยมโหดผิดมนุษย์ล่วงพระราชอาญามีความผิดมหันต์ จึงพิพากษาตัดสินโทษริบทรัพย์ข้าทาสชายหญิงของอีอยู่ทั้งหมด ซึ่งต่อไปนี้จะเรียกว่าอียูให้ตกเป็นของแผ่นดิน แล้วให้เอาตัวไปเฆี่ยนสามยกเก้าสิบที แล้วเอาอียูไปประหารให้คนทั้งปวงดูเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างว่าอย่าทำแบบนี้ ส่วนตัวไอ้ไฮให้นำตัวไปเฆี่ยนสามสิบที แล้วส่งตัวไปให้พระบรรลือไปใช้อีก คุณพระบรรลือสิงหนาถก็มีความผิดทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าอีเกลี้ยงนั้นตายแต่ก็รู้แก่ความผิดฐานปิดความแก่เจ้าพนักงานไม่แจ้งต่อเจ้าพนักงานให้เอาศพของอีเกลี้ยงไปฝัง จึงปรับตามบรรดาศักดิ์เป็นเงินสิบเอ็ดตำลึงกึ่งสลึงเฟื้องหกร้อยสามสิบเบี้ยเป็นพินัยหลวง เมื่อตุลาการตัดสินความแล้วจึงได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยพระปรีชาญาณพระองค์เห็นว่าการชำระความของตลาการนั้นยังชำระความอ่อนอยู่จึงมีพระบรมราชโองการให้ทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง ซึ่งผลสรุปก็คือ อีอยู่ต้องรับโทษตามเดิมก็คือตัดหัวเสียบประจาน ไอ้ฮานไอ้สดอีเทียนผู้ช่วยอีอยู่ที่ทรมานอีเกลี้ยงนั้น ให้เอาตัวไปเฆี่ยนสองยกหกสิบทีแล้วเอาตัวไปจำคุก ส่วนทาสคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องและเอ่ยนามมานั้น ทรงเห็นว่าจำยอมทำตามคำสั่งนายเป็นเหตุเฉพาะหน้าไม่ทันได้ตั้งตัว จึงให้เฆี่ยนเฉพาะไอ้เอี่ยมไอ้เทืองไอ้ลาและไอ้เยื้อที่สมรู้กันเอาศพอีเกลี้ยงไปอำพรางคนละสามสิบที ส่วนไอ้ไฮทำผิดฐานชู้สาวแต่นายเงินซึ่งหมายถึงพระบรรลือก็ได้ลงโทษไปแล้ว แม้จะเป็นตัวต้นเหตุให้เกิดการฆาตกรรมอันวิปริตนี้แต่ก็ไม่มีส่วนร่วมในการทรมานและฆ่าอีกเกลี้ยง จึงได้โปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษไอ้ไฮ พระบรรลือสิงหนาถที่ถูกปรับเป็นเงินสิบเอ็ดตำลึงกึ่งสลึงเฟื้องหกร้อยสามสิบเบี้ยนั้นทรงเห็นว่ายังตัดสินอ่อนอยู่เพราะเหมือนกับว่าจงใจปกปิดเรื่องราวทั้งหมด แม้จะไม่มีส่วนร่วมในการฆาตกรรมนี้ก็ตามจึงมีโทษสองชั้น เพิ่มโทษปรับเงินเป็นรางวัลแก่นายหนูซึ่งเป็นพลเมืองดีเป็นเงินอีกหนึ่งช่างสิบตำลึง ครั้นถึงเวลาประหารอียูผู้ก่อการวิปริตวิตถารหลังจากที่ถูกเฆี่ยนสามยกเก้าสิบทีแล้ว ก็ได้ถูกนำตัวไปประหารที่วัดโคกหรือว่าวัดพลับพลาชัย เหล่าประชาชนที่ทราบข่าวต่างก็แห่กันไปดูอย่างเนืองแน่นจนศาลาวัดพังแต่ก็ไม่มีใครบาดเจ็บ การประหารชีวิตของอีอยู่นี้ ต้องใช้เพชฌฆาตถึงหกคนด้วยกันค่ะ เมื่อถึงเวลาอีอยู่ที่อยู่ในอาการเสื่องซึมเพราะถูกมอมยามาก่อนถึงเวลาประหารเพื่อไม่ให้นักโทษนั้นเกิดความกลัว ได้ถูกนำตัวไปมัดกับหลักประหาร แต่ทว่าฤทธิเดชของอีอยู่ก็หาได้เหือดแห้งไปไม่ค่ะ นางได้สำแดงอภินิหารนางมารครั้งสุดท้าย ด้วยการตะโกนเสียงดังออกมาว่า ฆ่าฉันสิเร็วๆฆ่าฉันสิเร็วๆ เมื่อสิ้นเสียงที่เกิดจากอาการเสียจริตหรือจิตวิตถารของนางเพชฌฆาตก็ลงดาบทันที และเพียงดาบแรกเท่านั้น หัวของอีอยู่ก็สะบั้นลงเกลือกกลิ้งอยู่กับพื้น ก่อนที่จะตัดข้อเท้าของนางซึ่งมีโซ่ตรวนพันธนาการไว้ และได้หั่นศพออกเป็นชิ้นๆแร่เนื้อออกจากกระดูกโดยทิ้งตับไตไส้พุงไว้เป็นทานแก่แร้งกา ส่วนศีรษะก็ได้เอาไปเสียบประจานไว้ และหลังจากที่หัวอีอยู่หลุดออกจากบ่าแล้ว ก็ไม่มีใครสนใจนางอีก ด้วยคนที่มาดูการประหาร ต่างคนต่างก็เกลียดชังในความชั่วของนาง ไม่มีใครเลยที่แสดงอาการสงสาร หรือแสดงความอาลัย แม้แต่ญาติพี่น้องของนาง ต่างก็พึมพำเหมือนกันว่า มันได้รับผลกรรมของมันแล้ว นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอียูหญิงผู้มากด้วยตัณหาราคะ มีหนำซ้ำ ในใจของเธอยังมีความโหดเหี้ยม มีความวิปริตวิตถาร เกินกว่าคนธรรมดาทั่วไป และสิ่งที่อียูได้ทำไว้ ก็ถือเป็นการก่อกรรมทำเวรค่ะ ซึ่งในที่สุดแล้ว ผลกรรมที่อียูได้ทำ ก็ได้กลับมาสนองที่ตัวอียูนั่นเองค่ะ ตัณหาราคะไม่ว่าในยุคในสมัยไหนก็มีทั้งนั้นค่ะ แต่เราจะมีการควบคุมจิตใจ หรือขจัดปัญหานั้นไปได้อย่างไร ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนค่ะ แต่ถ้าจะให้ดี อย่าสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นดีกว่าค่ะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็ต้องลาไปก่อน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ที่ได้เอื้อเฟื้อข้อมูลดีๆ ให้เรามาเล่าให้ทุกท่านฟังกันค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ